สวัสดีครับ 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 น้องโคบอรี่ของเรานะครับ โคลาบี้นะครับ โคลาบี้ครับ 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 ฟาร์มสกลนครครับ เมื่อวานนี้ ตัดขายไปแล้วนะครับ น้องแหว่งไปแล้วนะครับ หายไปแล้วนะครับ น้องตัวจะแตกแล้วนะครับ นี่มือผมนะครับ โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่มาก